วันนี้พามากิน ข้าวแกงร้านเด็ด ร้านนี้อร่อยมากให้เยอะด้วย ร้านอยู่หน้าแม็คโครรังสิต
พี่คะพอไหมคะ พอค่ะ
มี น้ำพริกกะปิ กับผักสดนะครับแช่แข็งด้วย วันนี้เรากินนี่ ปูไก่กับหมูหวาน ร้านอยู่หน้าแม็คโครรังสิตนะครับ อร่อยและเยอะ เยอะมาก ใช่ และแน่นแน่น แน่นมากคุณจานเลย
เลยนะ